วันนี้ครับวันอาทิตย์ เลยออกมาเล่นกอล์ฟ ที่สนามไวกรีนกอล์ฟ ครับ อยู่ใกล้ๆกับสนามบินฮิทโธร ตอนนี้เรา เล่นที่หลุม2ครับ ตรงที่ยืนอยู่เนี่ยระยะ150หลา จากนี้150หลาถึงธงครับ ระยะเต็มจาก tee off มา417หลา ลงเนินนิดๆโค้งหน่อยๆหน้านี้สนามสวยมากครับ นู่นครับ มาทางนู้น เราต้องใช้สมาธิ พยายามจะเลื่อนจะช้านะแต่ว่าตาไปเร็วเกินไป นู่นครับของผม อยู่ขอบกรีนแล้วก็ช็อต2เราจะมี น้ำขวางกั้น ไว้ ตอนนี้เดินละ ก็เลยต้องสะเทือนหน่อย มีบ่อน้ำขวางกั้นนะ ครับหลุมนี้จบไปก่อน เดี๋ยวขอตั้งใจเล่นหน่อย